ครับผม อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะฮะกว้างขวางเลยทีเดียวครับผม ด้านหน้าของตึกนะฮะสุพนิชคอนโดครับ ลานจอดรถ นะฮะทั้งมอไซค์รถยนต์นะฮะมีที่จอดเยอะแยะนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมครับผมใครจอดก่อนก็ได้ก่อนนะฮะ พอมาดูข้างในกันเลยนะครับอันนี้ข้างใน ตรงล็อบบี้นะครับผมล็อบบี้ของคอนโดนะฮะ ก็มีเคาน์เตอร์นะครับ มีคนอยู่ดูแลนะฮะตลอด 24 ชั่วโมง นะครับผม แล้วก็มี
โอเคเรามาดูสระว่ายน้ำกันนะครับ
รปภ.ด้วยนะครับ ก็ประมาณรปภ.รวมๆก็ประมาณ 7-8 คนครับ โซนตรงนี้ก็เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับผม
ธรรมชาตินะครับ
สระว่ายน้ำเกลือนะฮะ นะครับส่วนใหญ่ก็ต่างชาติมานะครับตอนเย็นๆนะครับผม
นี่เป็นสระ
ถ้าหน้าร้อนก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ สบายๆครับผม สระเกลือครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะฮะทางเดิน นะครับ ก่อนเข้าห้องนะฮะอันนี้บรรยากาศก่อนเข้าห้องประมาณนี้ครับ
ชั้น2แต่อันนี้จะเหมือนชั้น3เลยนะครับเพราะว่าจะสูงมีระดับต่างชั้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ เพราะชั้น2ก็จะมี สระว่ายน้ำนะครับเป็นชั้นสระว่ายน้ำ เนี่ยนะครับผม นี่ก็มาทำวิดีโอให้ชมกันนะครับว่า ห้องประมาณไหนนะครับถ้าทำวิดีโอก็จะเห็นชัดเจนกว่า รูปภาพนะครับผม ห้องไซส์ประมาณ38ตารางเมตรนะฮะ รวมระเบียงเรียบร้อยนะครับผม ห้องก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้แม่บ้านอันนี้ลูกค้าเพิ่งออกนะฮะเมื่อเช้า เดี๋ยวให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็เฟอร์นิเจอร์ครบนะครับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะฮะ มีทีวีมีไมโครเวฟนะฮะ กล่อง ดูทีวีของ True นะครับผม หรือว่า AIS ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ นะครับ Wi-Fi มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้นะฮะ ในตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวถ่ายตู้เสื้อผ้านิดนึงนะฮะ ก็มีเตารีดนะแล้วก็ กับโต๊ะรีดผ้านะครับ นี่ตู้ใหญ่มากเลยนะฮะเพราะว่าคนเก่าที่เป็นฝรั่งนะครับเขา ชอบทำตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆนะครับ นี่ฮะตู้เสื้อผ้า มันตู้ ใหญ่มากครับตู้ นะฮะเอาเสื้อผ้าเอาของอะไรมาใส่ได้เยอะแยะเลยครับผม ขนาดตู้น่าจะประมาณ1 2 3 4 เมตรได้ฮะ4คูณ3 เมตรนะฮะความสูงของห้องน่าจะประมาณ2 เมตร 80 หรือ 3 เมตรเนี่ยฮะประมาณนี้ฮะ ความสูง ไฟดาวไลท์นะฮะ โอเคทีวีพัดลม โต๊ะรับแขกไว้ทานข้าวนะฮะบาร์โต๊ะบาร์ มีฝั่งของตู้เย็นนะฮะตู้หัวโต๊ะหัวเตียง ไอกาต้มน้ำร้อนนะฮะ มีโคมไฟโซฟา โต๊ะโซฟานะฮะถังขยะ แอร์หนึ่งให้1ตัวครับผม เป็นห้องสตูดิโอนะฮะ อันนี้ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะฮะเดี๋ยวให้แม่บ้านทำความสะอาดอยู่นะครับผม ลูกค้าเพิ่งออกไปนะฮะ เช็คเอาออกไปเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับในห้องให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อ่างล้างจานนะครับผม นี่ที่จอดรถเยอะครับผม ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะฮะจอดได้สบาย นี่ฮะอันนี้ตาข่ายก็กันนกให้นะครับ นี่นะฮะวิว ชั้น2นี่จะเหมือนชั้น3เลยครับเพราะว่าสูงฮะ สูง นี่ฮะที่จอดรถเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวมาถ่าย สระว่ายน้ำแล้วก็ตรง นิตินะฮะตรง ล็อบบี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับอ๋อเดี๋ยวลืมเลย <laughs> ขอโทษทีฮะ ลืมถ่ายห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ก็เป็น อ่างจากุซี่นะฮะ นี่ มีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะฮะผม มี ตู้นะฮะกระจก นะฮะก็ส้วมนะฮะ อยู่สะดวกสบายแล้วครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ่าย ตรงล็อบบี้แล้วก็สระว่ายน้ำอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ